ทริปยาวพาชมสวนนะครับ เดินเล่นชมสวนถ่ายคลิปส่งพี่มาร์ค ไม่ได้ส่งงานเป็นหลายวันแล้ว สวนหน้าบ้าน เนี่ยต้นเนี่ย ไข่มดแดงเป็นคู่ มะนาว บ้านสวนผมหกนิดหน่อย โอ้ดอกบัวของข้า นับเว้นนับวันยิ่งจ่อยลงจ่อยลง ปุ๋ยก็ใส่อยู่นะ อันนี้อุปกรณ์แต่งสวนครับ ยังไม่ได้เห็นยังกองเอเลี่ยอยู่ หลังนี้นี่แม่อยู่กับ หลาน หลังนี้ <coughs> ตองน้องชายอยู่ผู้เดียว ส่วนหลังสีขาวผมอยู่คนเดียว หลังนี้ไว้รับแขกเฮ็ดกิจกรรมน้องๆนักศึกษา มาฝึกงานมา เก็บวิทยานิพนธ์อย่างต่างๆครับ หลังสามหลังน้อยนี่ไว้รับแขก นี่ดอกแค่ปลา บดยามแล้วบดลนแล้ว นี่ผักกระเดา กินกันยังกระแซบว่าจะลวก นี่ มาต้อง ปีนี้คือว่าเป็นหมากวะเนี่ย นี่สวน ที่หนึ่งครับ มันมีสวนหลายหม่องบ้านผม ต้นกล้วยไม่อยู่สุแจ มากินกล้วยครับกินง่าย นี่แพรว แพรว แพรวสตูดิโอ เหมาะสำหรับเลือดแปลงมากเลย กับก้อยกุ้งเด้อ เบิดเท่านั้น อันนี้กินกับยังกระแซบดอกกันเนี่ย บักพริก กินบ่หวาดบ่ไหวละจนได้ตากแห้ง กระเจี๊ยบขาว แม่นบ่ครับแม่นเขาเอิ้นกระเจี๊ยบขาวปะ น่าจะใช่เนาะ กระเจี๊ยบขาว น่าจะใช่ผมว่า อันนี้น่าจะเป็น หอมเปรย์ กับพริก หลายครับ บักเขียบ ต้นน้อยๆนี่ผม กินแล้วได้หน่วยหนึ่งนี่ ต้นกล้วย อันนี้สวนอีกข้างหนึ่งนะครับ นี่บักอึก หลายครับ จะสิเด็ดไปฝากผู้ใด เดี๋ยวพายางไปเบิ่งอีก สวนประจำบ้านผม มื้อนี้แม่บ่ได้รดน้ำต้นไม้เพิ่น มี งานด่วนอยู่มข.ขอนแก่นครับ มหาลัยขอนแก่น รับเสด็จ พระเทพ เพิ่นเสด็จมา กิจกรรมหยังวะนี่ผมก็บ่รู้ เดี๋ยวจะแม่แม่สุริวัลโทรมาบอกกันนัดกัน นี่มุมโปรดผม นี่บัวบ่ได้เกิดดอก อีอ้วนลงแช่ นี่คืออุปกรณ์แต่ง หลายๆอย่างอยู่ครับถ้าจะจัดเข้าที่เข้าทาง อันนี้จะปู จะปูศิลาแลงข้างบ้าน นี่ จะปูศิลาแลง เดินนี่แหละ ข้างบ้านนี่แหละ ไว้ต้อนรับพี่น้อง หมู่พวกมายาม ตำจอก ผู้ใดอยากกินหยังก็ซื้อเข้ามาเด้อครับเด้อมีแต่สถานที่ละเงินบ่มีดอกผม มีสถานที่ เมาแล้วนอนอยู่นี่ มีห้องแอร์ให้นอน บ่ให้กลับบ้าน อันตราย มีสุแนวล่ะบ่มีแต่เงินล่ะ นี่มุมโปรด โอ้ลืมหดน้ำ ขึ้นช่ายผมติดแล้ว อันนี้บัว บ่ได้ชมหรอกครับ ป่าใดยังมีหมาหมาอยู่บ้านผม เนี่ย สะระแหน่ กล้วย มุมนี้ผมถ่ายเรื่อยอยู่ดอกถ่ายประจำ ดูสิ ถึงไหนแล้ว โอ้สงสัยสิเป็นบักโม่แคะก็จะได้กินน้อยซ้ำนี่แหละ มีสิไปหนึ่งใส่ปลาแล้วเนี่ย หมากนี่จะเป็นหลาย จะมันกินยังไงบุเนี่ย ผมก็กินบ่เป็น คลิปนี้ยาวจังหน่อยนะครับเด้อ ส่งงานไอ้มากเพิ่นคลิปสั้นคลิปยาวเลี้ยว สตอรี่โอ้จะแม่นหลายครับ กฎกติกาหลายหลายผู้ติดตามผมก็ยังบ่เพิ่มอยู่ ผมก็เฮ็ดไปจั่งซั้นแหละครับ ม่วนๆ ปกติก็โพสต์อยู่แล้วแต่ว่า โพสต์บ่เป็นเวลาเวลาน่ะนะ แล้วแต่อารมณ์โพสต์มั่วๆ ไร้สาระแหน่ไปจั่งซั้นล่ะ เลยอยากโพสต์เป็นเวลาเวลาตามเพิ่นบอกนั่นแหละตามกูรูหลายๆท่านเพิ่นบอกว่า ยามมื้อเช้าจะคลิปเที่ยงจะคลิปแลงจะคลิปก่อนสินอนทักทายหยังก็ว่าไปผมก็เฮ็ดนำเพิ่นนั่นแหละ อันนี้ดงบะเขือดงบะเขือเทศ ดงบะเขือเทศ ดกหลายนะครับเด้อดกหลาย สิกินบ่เบิดสิกินบ่ทันพุ่นแหล้ว นี่แหละครับสวนข้างบ้านผม ผักสวนครัวนี่มันแทบสิบ่ได้ซื้อเลยผู้ใดมีที่ว่างนิดๆหน่อยๆก็ปลูกได้นะครับเด้อ หางเทื่อใบมะกรูดพวกนี้แหละใบมะกรูดข่าตะไคร้ใบมะกรูด อุปกรณ์เบสิกกะเพราพวกนี้นะ ผักขาก็มีในบ้านผมผักขาก็มี นี่ พอได้กินอยู่เลย นี่บักนาว <coughs> มะเขือ อันนี้น่าจะเป็นเขียขีน เขือคืน เขือคืนนี่เหมาะสำหรับหยังเนาะ เขือคืนนี่เหมาะสำหรับอ่าลาบเทาบ่ กับส้มปลาจ่อม ต้นไทรใบสัก ครับคลิปนี้ยาวจักหน่อยนะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามกัน ฝาก แม่ครีเอเตอร์มือใหม่ เฮ็ดถูกเฮ็ดผิดอยู่จะไม่ยังบ่ไปไสมาไสจักเทื่อ ขอบคุณหลายๆครับ